มาดูข้อถัดไปนะครับ อันนี้จะไล่3 4 5นะครับ แล้วก็6 8 10ต่อจากหน้าเมื่อกี้ นะครับ ข้อ3ก่อน 2x ลบ1บวก4นะครับ แล้วก็ลบ 5x กำลัง2สังเกตไหมครับว่ามันจะมีแค่ลบ1บวก4ที่ เอามาบวกลบกันได้นะครับ ที่เหลือที่มีติดตัวแปร x นี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อ3เนี่ยคำตอบคือลบ 5x กำลัง2แล้วบวกด้วย 2x แล้วก็ลบ1บวก4นะครับลบ1แล้วบวก4จะกลายเป็น บวก3นะครับ ต่อไป ดีกรี เท่ากับ ค่าเลขชี้กำลังของเอกนามที่มีเลขชี้กำลังมากสุดนะครับก็คือ2นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อ4ไล่ดูทีละตัวมีอะไรบ้าง 2a กำลัง2ลบ 5a บวก4บวก 10a แล้วก็ลบ 7a กำลัง2แล้วก็บวก7สังเกตว่าจะมี a กำลัง2อยู่2ชุดนะครับบวก2แล้วลบ7ซึ่งบวก2และลบ7เนี่ยจะได้เป็นลบ 5a กำลัง2นะครับนี่ตัดทิ้งไปก่อนก็ได้ ต่อไปเหลืออะไรบ้างเหลือลบ 5a แล้วบวกกับ10ลบ5บวก10เนี่ยได้บวก5นะครับ ก็บวกด้วย 5a และสุดท้ายนะครับ ก็เหลือ4กับ7เป็นบวกทั้งคู่นะครับ4บวก7ก็เป็น11นะครับแล้วข้อนี้ ดีกรีคือเลขชี้กำลังของตัวที่เป็นเอกนาม a กำลัง2เพราะฉะนั้นดีกรีข้อนี้คือแค่2นะครับ ต่อไปนะครับข้อ5ดูนะตัวนี้เป็น 2m นะครับลบ 4n กำลัง2ลบ m บวก n กำลัง2นะครับลบ4แล้วก็บวก 5mn ตรงนี้ครูเก๋จะเอา n กำลัง2ขึ้นก่อนแล้วกัน มันจะเป็นลบ 4n กำลัง2ตรงนี้นะครับแล้วบวก n กำลัง2ลบ 4n กำลัง2แล้วบวก n กำลัง2จะได้เป็น ลบ3นะครับลบ 3n ยกกำลัง2นะตรงนี้ตัดทิ้ง ต่อไปก็เอาตัวนี้แล้วกันครับเป็น m กับ n ตรงเนี้ยเนี่ยจะให้ดูนะครับตรงเนี้ยค่าดีกรีมันก็เป็น2นะเพราะ m ดีกรีเป็น1 n ก็ดีกรีเป็น1 m กับ n คูณกันเนี่ยดีกรีจะเป็น2เหมือนกับตัวนี้เลย บวก 5mn นะครับ ต่อไปตรงนี้ 2m ลบ m เหลือแค่ m เดียว บวก m นะครับแล้วก็สุดท้ายคือตัวเลขก็คือลบ4นะครับ ข้อนี้ ดีกรีเท่ากับ2นะครับเพราะอะไร ให้ดูตรงนี้ตรงนี้ดีกรีก็2 m กับ n ตรงนี้ดีกรีก็2นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คำตอบคือดีกรี2นะครับต่อไปข้อ8 มีอะไรบ้าง 4x กำลัง2 3x กำลัง3ลบ 5x บวก4ลบ 2x ลบ x กำลัง2แล้วก็ลบ3ดีกรีสูงสุดอยู่ที่ตัวนี้นะครับ x กำลัง3นะครับ เพราะฉะนั้นมีตัวเดียวด้วยเราเขียนก่อนเลยนะครับว่า 3x ยกกำลัง3เอาตัดทิ้ง ต่อไป x กำลัง2มี2ตัว 4x กำลัง2กับลบ x กำลัง2 4x กำลัง2ลบ x กำลัง2ต้องเหลือแค่3นะครับ 3x กำลัง2มีค่าเป็น บวกตัดทิ้ง
บวมน้ำ
ต่อไปชุดตัวแปร x นะครับลบ 5x ลบ 2x ตรงนี้จะกลายเป็นลบ 7x นะครับ2ตัวนะ
ต้นโพที่ไม่
ลบ 7x นะครับ
หรือสอบถามจากผู้ป่วยได้สะดวกมากขึ้น โดย
บวก4ลบ3นะครับก็ได้เป็นบวก1เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบนะครับว่าดีกรีคืออะไรนะครับ
ผู้ป่วยโควิด
อยู่ตรงนี้เลย
อายุคือผู้ป่วย น้องนำเกิดว่าอุณหภูมิ
ดีกรีเท่ากับ3นะครับ
แข็งโลก ใบหน้าพร้อมใช้อุณหภูมิที่วัดได้พร้อมนำโรงพยาบาล
ต่อไปนะครับข้อ9สังเกตนะครับว่าชุดหลังเนี่ยวงเล็บเนี่ยมันจะมีวงเล็บ อยู่แต่ว่ามีเครื่องหมายหน้าวงเล็บเป็นบวกเพราะฉะนั้นถอดวงเล็บออกได้เลยเครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวแปรมี a มี b มี c เนี่ยทุกอันเนี่ยเลขชี้กำลังเป็น1หมดเลยแล้วเป็นเอกนามที่มีเลขชี้กำลังเป็น1ข้อเนี้ย ถ้าให้ตอบคร่าวๆก่อนล่วงหน้าเลยนะครับข้อนี้ดีกรีเท่ากับ1นะ ต่อไป
ผลิตภัณฑ์
เอา 2a ก่อน ตรงนี้นะครับ 2a ลบ a ได้แค่ a เดียว ต่อไปนะครับ 3b บวก b 3b บวก b ก็เป็น 4b เครื่องหมายเป็นบวกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับลบ c บวก 2c นะครับลบ c บวก 2c ก็ได้เป็น บวก c นั่นเองนะครับทุกตัวนะจะมีดีกรีเป็น1หมดนะครับก็ตอบได้แค่ดีกรี1เท่านั้นเอง ต่อไปข้อ10เหมือนเดิมเลยมี x y z จริงไหมดีกรีเป็น1อีกแล้วเนี่ย x y z อันนี้ก็ x y z ดีกรีมีแค่1นะครับไม่มีเครื่องหมายคูณนะ ข้างหน้าวงเล็บชุดหลังเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นถอดวงเล็บได้เครื่องหมายไม่เปลี่ยน งั้นจับ x คู่ x y คู่ y z คู่ z เลยนะครับ เขียนดีกรีก่อนข้อนี้ดีกรีเนี่ยเท่ากับ1 7x บวก x เป็น 8x ลบ 5y แล้วลบ 3y ต้องกลายเป็นลบ 8y นะครับลบ5ลบ3นะ แล้วก็ลบ 7z ลบ 3z ตรงนี้นะครับลบ7ลบ3เนี่ยก็ต้องเป็นลบ 10z อันนี้คำตอบข้อนี้นะครับ